แซ่บบอกนะ
อ่า สวัสดีจ้ามาพบกับอุ๊จังพาเพลิน วันนี้จะพามาดูน้องสะใภ้กินมะม่วงเนาะ ดูดิว่าเขา ดูนี่ธรรมชาติบ้านเองนี่ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนี่ธรรมชาติบ้านเองนี่มีร่มไผ่ อืม จะมีกระท่อมหลังนึงอยู่ตรงนี้ ใช่ยูทูบเบอร์พีพีวิวอันนี้ก็ยูทูบเบอร์หงจ้าอ่ะกินมะม่วงดูสังเกตท่านั่ง อร่อยหรือไม่อร่อย
ส้มส้ม
<laughs> อ่ะสมสม
ส้มหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
นะ
ส้มหรือมะม่วง
ดู
<laughs> มะม่วง
ดูหน้า อ๋อไม่ใช่สมมะม่วงเสียงว่ะ
สมมะม่วง
นี่ดู เนี่ย
สมแห้ง
อืม
อ่ะ
เอามีงานเขา
นี่ อันนี้มะม่วงมะม่วงผึ้ง ลูกไม่ใหญ่ดอกนี่ลูกแค่นี้ พริกพริกปลาล่านี่มีตอนตอนปลาแดก มีตอนปลาแดก
สุดยอดเลย
อืม
พริกปลาแดกหวาน
อืมดูหน้าดู
ไม่ใช่น้ำพริก
โคตรส้ม
หน้าคนกิน
ไม่ใช่น้ำพริกปลาหวานนะเด้อ
โคตรส้ม
หน้าคนกิน ไม่เปรี้ยวเลยดูไปแล้วอืม
อืม
นะ
กินคำใดกับเปรี้ยวเปรี้ยว
แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวเพิ่นบอกแต่ว่าเพิ่นก็กินบ่หยุด
กินบ่หยุด <laughs> กินคำใดก็คือแซ่บ
<laughs> แต่
เย็นแล้วเรียบร้อย
อ่ะ
อบแล้วเรียบร้อย
มาดูมานั่งกินมะม่วงกันแป๊บนึง
เปรี้ยวไหมล่ะบอกเขาได้
เปรี้ยว เปรี้ยวได้อร่อยได้ ยังไงฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อ ไงกดติดตามอุ๊จังพาเพลินด้วยจ้าขอบคุณค่ะ อืม ดูนู่น
อืม
<laughs> เปรี้ยวหวานตา